สวัสดีครับ เรามาอยู่ใน Fortuner นะครับ ตัวนี้ปีโฉมปี สิบห้า ถึง สิบเก้า นะครับ เราติดตั้งจอ Android นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู แปด core นะครับ แรม สอง แล้วก็ รอม สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ สังเกตที่สัญลักษณ์ของตัว สี่จี นะครับ ถ้าเราใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ก็รับสัญญาณ Wi-Fi จากมือถือนะครับ แอปที่ลงให้ก็จะมีพวก Google Map นะครับ มี YouTube นะครับ นี่ลงชื่อเข้าใช้ใน Play Store ก็ลงแอปเพิ่มเติมได้นะครับ ในกรณีที่แอปที่เราลงให้นั้นยังไม่ครบนะครับ แล้วก็มี YouTube ตัวนี้เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณานะครับ เดี๋ยวมาดูแบ่งสองจอนะครับ ตัวนี้สามารถแบ่งสองจอได้นะครับ การทำงานก็ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ไม่อืดเหมือนแรมสอง แล้วก็ ซี พี ยู ที่เป็น สี่ core นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู แปด core นะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ Go to Bangkok นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะรันเพียงหนึ่งแอปนะครับ เพราะว่าถ้าสองแอปประมาณนี้ก็จะอืดนิดนึงสำหรับแรมสองนะครับ ถึงแม้จะเป็น ซี พี ยู แปด core นะครับ อ่านะครับ ก็ได้เส้นทางไปแล้ว โอเคนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆของพวงมาลัยก็ใช้งานได้นะครับ กล้องถอยนะครับ นะฮะใช้กล้องถอยเดิมนะครับ ความคมชัดนะครับ มาดูปรับเสียงนะครับ ปรับเสียงได้ แล้วแต่ชอบนะครับ ว่าชอบฟังสไตล์ไหนนะครับ เรียบร้อยครับผม